ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมกองแท็บคุยเช่นเคยครับแล้ววันนี้ผมจะมาทำคลิป5อันดับ map Sword Art Online ที่ดีที่สุดใน Roblox นี่นะครับท่านผู้ชมจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ร้านไดโนช็อปร้านบริการกล่องสุ่มไก่ตัน V4 ในราคา 1 บาทและยังมีขายไก่ตัน V4 ในราคาสุดคุ้มอีกด้วยยังมีกล่องสุ่มสุดคุ้มอีกมากมายใครสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิป5อันดับ map Sword Art Online นะครับที่ดีที่สุดใน Roblox นี่นะครับท่านผู้ชมก็ทั้ง5อันดับนี้นะครับก็จะเรียงตั้งแต่อันดับ5นะครับที่ดีน้อยที่สุดไปจนถึงอันดับ1นะครับที่ดีมากที่สุดนี่นะครับท่านผู้ชมทั้ง5อันดับเนี่ยจะเกี่ยวกับอนิเมะ Sword Art Online หมดเลยนะครับท่านผู้ชมก็ก่อนดูคลิปเนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูนะครับหรือคนที่อยากเล่นเนี่ยแนะนำให้ไปดูอนิเมะก่อนนะครับเพราะว่าจะได้เข้าใจ map พวกนี้มากขึ้นนี่นะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับ 5 กันเลย อันดับ 5 Sword Land Simulator สำหรับ map Sword Land Simulator นะครับก็จะเป็น map แนวนะครับ MMORPG นะครับหรือว่าเป็น map แนว Simulator ร่วมด้วยนี่นะครับท่านผู้ชมก็เป็น map นะครับเกี่ยวกับอนิเมะ Sword Art Online เหมือนที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนี้นะครับเพราะว่าทั้งหมดนี้ก็คือ map Sword Art Online หมดแล้วแล้วก็สำหรับ map นี้นะครับจะเป็นแนว Simulator นะครับเก็บเวลนะครับคือมันจะเป็นไม่แน่มันไม่ใช่เก็บเวลแต่มันเป็นการเก็บของนะครับเป็นการฟาร์มของเป็นการเก็บของนะครับเพื่อที่จะไปอัพดาบอัพชุดเกราะอะไรอย่างงี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อผ่านด่านอะไรต่อไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมก็จะมีพวกตีบอสอะไรอย่างนี้แบบค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะแต่ว่ามันขัดอยู่ตรงที่เมืองมันเยอะนะครับแต่ว่าการระบบการเล่นหรือการตีมอนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเละเทะนิดนึงนะครับท่านผู้ชมเนี่ยแม้มีพวกมาฮีโร่มินูมินี่นะครับมันค่อนข้างที่จะเละเทะนิดนึงนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าเล่นเอาสนุกสนุกเล่นเอาเพลินๆเนี่ยแบบนี้ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม ก็สร้างนะครับมาตั้งแต่ปี 2020 หรือประมาณปีก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อัปเดตมาเมื่อ 3 เดือนที่แล้วนะแล้วก็มีผู้เข้าชมเนี่ยไปมากกว่า1,200,000 คนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นเกมเนี่ยที่มีผู้เล่นนะครับเยอะมากๆเลยนะผู้เข้าชมเยอะมากๆนะครับแต่ว่าสร้างมาตั้งแต่ปี 2012 เลย อันดับที่ 4 Sword Art Online Project Eternity ก็สำหรับนะครับ map นี้นะครับ Sword Art Online Project Eternity เนี่ยมันจะเป็น map นะครับที่ไม่ใช่ทาง Simulator นะครับแล้วก็ไม่ใช่ MMORPG เต็มตัวนะครับท่านผู้ชมเป็น map นะครับที่สร้างมาตั้งแต่ 2014 นะครับอัปเดตเมื่อ 1 อาทิตย์ที่แล้วนะครับแล้วก็มีผู้เข้าชมเนี่ยไปมากกว่า3ล้าน1แสนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้มีผู้เล่นอยู่ประมาณแค่ 2 คนเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมเป็นเกมแนวแบบ RPG ก็ได้ไม่ใช่ MMORPG หรอกแต่มันแค่ RPG เฉยๆนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันยังไม่ได้อัพแบบ MMORPG เต็มตัวนะเพราะว่ามันจะเป็นออกแนวเท่าที่ผมดูนะครับมันเหมือนจะเป็นแนว roleplay ซะมากกว่านะครับท่านผู้ชม เพราะว่าใน map นี้นะครับไอการทำอะไรต่างๆเนี่ยหรือให้เราแบบเหมือนในอนิเมะก็คือไปตีมอนอัพเวลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือมันยังไม่เต็มตัวครับท่านผู้ชมคือ map ไม่ใช่ beta alpha อะไรแล้วนะแต่ว่าคือมันไม่ยังไม่เต็มตัวสักเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม map ค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วดีกว่าอันดับที่แล้วพอตัวเลยนะครับท่านผู้ชม อันดับที่ 3 Sword Block Online Rebirth ก็สำหรับ map Sword Art Online Rebirth นะครับท่านผู้ชมคือมันเป็น map ที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับท่านผู้ชมคืออันดับ 3 อันดับนี้นะครับเรียกว่าเข้าใกล้ขั้นนะครับที่เรียกได้ว่าเป็น map MMORPG หรือว่าเป็น map RPG เต็มตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า map นี้นะครับรวมทุกอย่างมาหมดแล้วทั้งภาพสวยโมเดลดี ระบบการเล่นนี่สุดยอดมากเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ายังมีติดที่ระบบการเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบสนองช้าอยู่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็การอัปเดตเนี่ยเขาอัปเดตกันมาตลอดนะครับท่านผู้ชมเนี่ยก็เพิ่งอัปเดตอีเวนต์ Easter egg ไปนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ปุ่มอะไรความสมจริงอะไรเยอะแยะอะไรที่ดูอยู่ในคลิปเนี่ยคือมันค่อนข้างที่สมจริงเลยมีการป้องกันมีการบล็อกมีการใช้ skill มีการสวิตช์ด้วยนะครับท่านผู้ชมซึ่ง map ก่อนๆนี่น่าจะยังไม่มีนะเนี่ยมีการสวิตช์ด้วยนะครับก็คือเปลี่ยนตัวอะไรอย่างงี้ด้วยนะนี่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับแบบนี้คือมันกลายเป็นแบบ RPG เต็มตัวแล้วมีการเก็บเวลฝ่าฟันมอนอะไรอย่างงี้ผ่านด่านแต่ละชั้นแต่ละชั้นไปเรื่อยๆนะครับโอเคถือว่าแบบนี้โอเคเลยนะสร้างมาตั้งแต่ 2020 นะครับเหลือเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วนะแล้วก็อัปเดตเมื่อ 2 วันที่แล้วนะมีผู้เข้าชมไปมากกว่า7,800,000 คนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมค่อนข้างที่จะเป็นอีก map หนึ่งนะครับที่ดีมากๆเลยนะ map นี้นะต่อไปนะครับท่านผู้ชม Aincrad Adventure นะครับท่านผู้ชมไม่แน่ใจนะครับว่า in อะไรเนี่ยมันอ่านว่า Incrad Incard อะไรอะไรไม่รู้นะครับท่านผู้ชมอ่านไม่ถูกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ดูอนิเมะนานแล้วด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่ไอ้นี่มันน่าจะเป็นแบบป้อมปราการลอยฟ้าถ้าจะไม่ผิดนะครับท่านผู้ชม map นี้นะครับมันค่อนข้างที่เป็น map ที่ดีกว่า map เมื่อกี้หรือว่า map ทั้งหมดที่ผ่านมาแบบ10 เท่านะครับท่านผู้ชมก็ดูนะครับทั้งระบบการเล่นเนี่ยมันคือมันเน้นที่ระบบการเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับท่านผู้ชมคือมันเป็นหน้าเมนูนู่นนี่นะครับแต่เสียดายที่ map เนี่ยมันไม่แน่ใจนะครับว่า map มันปิดหรือว่า map มันพักเอาไว้ก่อนนะแต่ว่าที่รู้ๆคือ map มันยังไม่เปิดนะฮะท่านผู้ชมคือมันเหมือนเขาน่าจะกำลังไปพัฒนาต่ออยู่นะครับท่านผู้ชม แต่ว่า map เนี่ยมันค่อนข้างดีเลยนะท่านผู้ชมคือดูองค์ประกอบต่างๆ ก็น่าจะรู้แล้วครับคือค่อนข้างที่จะดีมากนะสร้างมาตั้งแต่ปี 2021 นะครับอัปเดตเมื่อ 1 วันที่แล้วนะแล้วก็มีผู้เข้าชมไปมากกว่า 700,000นะครับแต่ว่าเทียบกับ map ระบบดีภาพสวยอะไรต่างๆเนี่ยโอเคขนาดนี้แต่มีแค่ 700,000เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าเสียดายนะครับอยากให้ท่านผู้ชมมาลองเล่นกันนะแต่ map นี้คือปิดไปละหายตัวไปแล้วเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม map อันดับที่ 1 Aincrad Online อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอ่านว่า Aincrad Online หรือว่า Incard นะแต่ที่รู้คือผมอยากเรียกว่า Incard มากกว่านะครับท่านผู้ชมคือเท่ดีอะโอเคนะครับส่วนสำหรับ map นี้นะครับเป็น map ที่ดีที่สุดนะครับคือ Sword Art Online ต้องยกให้ map นี้เป็น map ที่ดีที่สุดแล้วนะครับท่านผู้ชมคือมันจะเป็นแบบ MMORPG ที่แบบจริงๆอะครับท่านผู้ชมคือมันเหมือนเราหลุดไปในโลกนั้นจริงๆ คือภาพเนี่ยคือมันสวยกับทุกๆ map อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมคือภาพมันค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ระบบการเล่นเนี่ยคือมันอิงมาจากอนิเมะจริง ๆ เลยนะครับว่าถ้าเราตีมอนเนี้ยต้องได้เวลเท่าไหร่ต้องได้ EXP เท่าไหร่ตีมอนนู้นตีมอนนี้ทางเดินอะไรต่างๆเนี่ยคือมันอิงมาจากในอนิเมะจริง ๆ เลยนะครับท่านผู้ชมถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะสำหรับ map นี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็เนี่ยเขาเหมือนเขากำลังจะ คือเขาปิดเหมือนกันนะครับ map นี้นะแต่ผมว่า map เนี้ยน่าจะไม่ได้ปิด เพราะว่าจะไปปิดตัวเกมหรือไม่ได้เปิดให้เล่นนะ เพราะว่าเหมือนผมจะเห็นเขามีข่าวว่าจะอัปเดตนะครับแล้วเปิดให้เล่นอีกทีอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าถ้าเปิดให้เล่นเนี่ยแค่ดูตัวอย่างนี่มันก็ค่อนข้างที่จะดีแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าว่าจะเขาเปิดมาจะเกิดอะไรขึ้นไหมหรือว่าจะเป็น map ที่จะดีมากขึ้นขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมก็มีผู้เข้าชมนะครับไปมากกว่า1ล้านจุด1แสนคนนะครับแต่ว่าผมว่าค่อนข้างน้อยนะแต่ว่ามันเปิดมาตั้งแต่ปี 2019 แล้วนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมว่า map ดีขนาดนี้แต่คนเข้าชมค่อนข้างน้อยนะน่าจะอยู่ที่ตัวอนิเมะด้วยแหละมันไม่ค่อยอันเนี้ยนะครับมันไม่ค่อยจะมี หมู่นิยมในเด็กใน Roblox อะไรอย่างงี้หรือเปล่านะ อัปเดตประมาณ1 week ago นะว่า 1 อาทิตย์ที่แล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ก็สำหรับ map Sword Art Online นะครับทางที่ดีที่สุดใน Roblox เนี่ยก็มีประมาณเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับนะครับใครที่เห็นว่าผมลืมอันดับไหนไป หรือว่ามีอันดับนี้อยู่ใน Roblox ด้วยนะ มันเป็นอันดับที่ดีกว่าอะไรอย่างนี้ ก็สามารถมาบอกกันได้นะครับ หรือผมให้ข้อมูลผิดยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับวันนี้ผมลาเพียงเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย